ความสำคัญของปฐมเทศนา มัชฌิมเทศนา และปัจฉิมเทศนา พระธรรมเทศนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสามกาล มีความสำคัญยิ่ง อันพุทธบริษัทควรสนใจพิจารณาเป็นพิเศษ คือ ปฐมโพธิกาล ได้ทรงแสดงธรรมแก่พระปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี เป็นครั้งแรก ปฐมเทศนาเรียกว่าธรรมจักรเบื้องต้น ส่วนสุดสองอย่างอันบรรพชิตไม่ควรเสพ ขึ้นแสดงว่า ทเวเมภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะเสวิตัพพา ภิกษุทั้งหลาย ส่วนที่สุดสองอย่างอันบรรพชิตไม่พึงเสพ คือกามสุขัลลิกา และอัตตกิลมัฏฐา เป็นส่วนแห่งความชัง ทั้งสองส่วนนี้เป็นตัวสมุทัย เมื่อผู้บำเพ็ญตบะธรรมทั้งหลายโดยอยู่ซึ่งส่วนทั้งสองนี้ ชื่อว่ายังไม่เข้าทางกลาง เพราะเมื่อบำเพ็ญเพียรพยายามทำสมาธิ จิตสงบสบายดี เต็มที่ก็ดีใจ ครั้นเมื่อจิตนึกคิดให้ฟุ้งซ่านรำคาญก็เสียใจ ความดีใจนั้นแล คือกามสุขัลลิกา ความเสียใจนั้นแล คืออัตตกิลมัฏฐา ความดีใจก็เป็นราคะ ความเสียใจก็เป็นโทสะ ความไม่รู้เท่าในราคะโทสะทั้งสองนี้เป็นโมหะ ฉะนั้นผู้ที่พยายามประกอบความเพียรในเบื้องแรก ก็ต้องกระทบส่วนสุดทั้งสองนั้นแลก่อน ถ้าเมื่อกระทบส่วนสองนั้นอยู่ ชื่อว่าผิดอยู่ แต่เป็นธรรมดาแท้ทีเดียว ต้องผิดเสียก่อนจึงถูก แม้พระบรมศาสดาแต่ก่อนนั้น พระองค์ผิดมาเต็มที่เหมือนกัน แม้พระอัครสาวกทั้งสอง ก็ซ้ำเป็นมิจฉาทิฏฐิมาก่อนแล้วทั้งสิ้น แม้สาวกทั้งหลายเหล่าอื่นๆ ก็ล้วนแต่ผิดมาแล้วทั้งนั้น ต่อเมื่อพระองค์มาดำเนินทางกลาง ทำจิตอยู่ภายใต้ร่มโพธิพฤกษ์ ได้ญาณสองในสองยาม เบื้องต้นในราตรีได้ญาณที่สาม กล่าวคือ อาสวัคยญาณในยามใกล้รุ่ง จึงได้ถูกทางกลางอันแท้จริง ทำจิตของพระองค์ให้พ้นจากความผิด กล่าวคือส่วนทั้งสองนั้น พ้นจากสมมุติโคตร สมมุติชาติ สมมุติวาท สมมุติวงศ์ และสมมุติประเพณี ถึงความเป็นอริยโคตร อริยชาติ อริยวาท อริยวงศ์ และอริยประเพณี ส่วนอริยสาวกทั้งหลายนั้น ก็มารู้ตามพระองค์ ทำให้ถูกอาสวัคยญาณพ้นความผิดตามพระองค์ไป ส่วนเราผู้ปฏิบัติอยู่ในระยะแรกๆ ก็ต้องผิดเป็นธรรมดา แต่เมื่อผิดก็ต้องรู้เท่าแล้ว ทำให้ถูกเมื่อยังดีใจเสียใจในการบำเพ็ญอยู่ ก็ตกอยู่ในโลกธรรม เมื่อตกอยู่ในโลกธรรม จึงเป็นผู้หวั่นไหว เพราะความดีใจเสียใจ นั่นแหละ ชื่อว่าความหวั่นไหวไปมา อุปันโนโขเม โลกธรรมจะเกิดที่ไหน เกิดที่เรา โลกธรรมมีแปด มรรคเครื่องแก้ก็มีแปด มรรคแปดเป็นเครื่องแก้โลกธรรมแปดฉะนั้น พระองค์จึงทรงแสดงมัชฌิมาปฏิปทา แก้ส่วนสอง เมื่อแก้ส่วนสองได้แล้ว ก็เข้าสู่อริยมรรค ตัดกระแสโลก ทำให้เป็นจาโค ปฏินิสักโค มุตติอนาลโย สละสลัดตัดขาดวางใจหายห่วง รวมความว่า เมื่อส่วนสองยังมีอยู่ในใจผู้ใดแล้ว ผู้นั้นก็ยังไม่ถูกทาง เมื่อผู้มีใจพ้นจากส่วนทั้งสองแล้ว ก็ไม่หวั่นไหว หมดธุลีเกษมจากโอคะ จึงว่าเนื้อความแห่งธรรมจักรสำคัญมาก พระองค์ทรงแสดงธรรมจักรนี้ยังโลกธาตุให้หวั่นไหว จะไม่หวั่นไหวอย่างไร เพราะมีใจความสำคัญอย่างนี้ โลกธาตุก็มิใช่อะไรอื่น คือตัวเรานี้เอง ตัวเราก็คือธาตุของโลก หวั่นไหวเพราะเห็นในของที่ไม่เคยเห็น เพราะจิตพ้นจากส่วนสองธาตุของโลกจึงหวั่นไหว หวั่นไหวเพราะจะไม่มาก่อธาตุของโลกอีกเลย มัชฌิมโพธิการ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในชุมนุมพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ณ พระราชอุทยานเวฬุวัน กลันทกะนิวาปสถาน กรุงราชคฤห์ ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า อธิจิตเตจะอาโยโค เอตัง พุทธานะสาสนัง พึงเป็นผู้ทำจิตใจให้ยิ่ง การที่จะทำจิตให้ดียิ่งได้ ต้องเป็นผู้สงบระงับ อิจฉาโลภะสมาปันโน สมโน กิงภวิสติ เมื่อประกอบด้วยความอยากดิ้นรนโลภหลงอยู่แล้ว จักเป็นผู้สงบระงับได้อย่างไร ต้องเป็นผู้ปฏิบัติ คือปฏิบัติพระวินัยเป็นเบื้องต้น และเจริญกรรมฐานตั้งต้น การจงกรม นั่งสมาธิ ทำให้มากเจริญให้มาก ในการพิจารณามหาสติปัฏฐาน มีกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นเบื้องแรก พึงพิจารณาส่วนแห่งร่างกาย โดยอาการแห่งบริกรรมสวนะ คือพิจารณาโดยอาการคาดคะเนว่า ส่วนนั้นเป็นอย่างนั้น ด้วยการมีสติสัมปชัญญะไปเสียก่อน เพราะเมื่อพิจารณาเช่นนี้ ใจไม่ห่างจากกาย ทำให้รวมง่าย เมื่อทำให้มากในบริกรรมสวนะแล้ว จะเกิดขึ้นซึ่งอุคหนิมิต ให้ชำนาญที่นั้นจนเป็นปฏิภาค ชำนาญในปฏิภาคโดยยิ่งแล้ว จักเป็นวิปัสสนา เจริญวิปัสสนาจนเป็นวิปัสสนาอย่างอุกฤษ ทำจิตเข้าถึงฐีติภูตัง ดังกล่าวแล้วในอุบายแห่งวิปัสสนา ชื่อว่าปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้ว โมกขังจึงจะข้ามพ้น เพราะอาศัยข้อปฏิบัติ อันตนทำเต็มที่แล้วจึงข้ามพ้น คือพ้นจากโลก ชื่อว่าโลกุตระธรรม เขมัง จึงเกษมจากโยคะหรือเครื่องร้อย ฉะนั้น เนื้อความในมัชฌิมเทศนาจึงสำคัญ เพราะเล็งถึงวิมุตติธรรมด้วยประการฉนี้แล ปัจฉิมโพธิการ ทรงแสดงปัจฉิมเทศนาที่ชุมนุมพระอริยสาวก ณ พระราชอุทยานสาลวันของมัลลกษัตริย์ กรุงกุสินารา ในเวลาจวนจะปรินิพพานว่า หันทธานิอามันตยามิโวภิกขเว ปฏิเวทยามิโวภิกขเว ขยวยะธัมมาสังขาราอปมาเทนะสัมปาเททะ เราบอกท่านทั้งหลายว่าจงเป็นผู้ไม่ประมาท พิจารณาสังขารที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เมื่อท่านทั้งหลายพิจารณาเช่นนั้นจักเป็นผู้แจ้งตลอด พระองค์ตรัสพระธรรมเทศนาเพียงเท่านี้ก็ปิดพระโอษฐ์มิได้ตรัสอะไรต่ออีกเลย จึงเรียกว่าปัจฉิมเทศนา อธิบายความต่อไปว่า สังขารมันเกิดขึ้นที่ไหน มันอยู่ที่ไหน อะไรเป็นสังขาร สังขารมันเกิดขึ้นที่จิตของเราเอง เป็นอาการของจิต พาให้เกิดขึ้นซึ่งสิ่งสมมุติทั้งหลาย สังขารนี้แลเป็นตัวการสมมุติบัญญัติทั้งหลายในโลก ความจริงของในโลกทั้งหลาย หรือธรรมธาตุทั้งหลาย เขาเป็นอยู่อย่างนั้น แผ่นดิน ต้นไม้ ภูเขา ฟ้า แดด เขาไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรเลย ตลอดจนตัวตนมนุษย์ก็เป็นธาตุของโลก เขาไม่ได้ว่าเป็นนั้นเป็นนี้เลย เจ้าสังขารตัวการนี้เข้าไปปรุงแต่งว่าเขาเป็นนั้นเป็นนี้ จนหลงกันว่าเป็นจริง ถือเอาว่าเป็นเรา เป็นของเราเสียสิ้น จึงมีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้น ทำจิตตัวเดิมให้หลงไปตามเกิดแก่เจ็บตาย เวียนว่ายไม่มีที่สิ้นสุด เป็นอเนกภพอเนกชาติ เพราะเจ้าตัวสังขารนั้นแลเป็นเหตุ จึงทรงสอนให้พิจารณาสังขารว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา ให้เป็นปรีชาญาณชัดเจน เกิดจากผลแห่งการเจริญปฏิภาคในส่วนเบื้องต้น จนทำจิตให้เข้าภวังค์ เมื่อกระแสแห่งภวังค์หายไป มีญาณเกิดขึ้นว่า นั้นเป็นอย่างนั้น เป็นสภาพไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เกิดขึ้นในจิตจริงๆ จนชำนาญเห็นจริง แจ้งประจักษ์ ก็รู้เท่าสังขารได้ สังขารก็จะมาปรุงแต่งจิตให้กำเริบไม่ได้อีก ได้ในคาถาว่า อกุปปังสัพพธัมเมสุ เยยะธัมมาปเวสสันโต เมื่อสังขารปรุงแต่งจิตไม่ได้แล้วก็ไม่กำเริบ รู้เท่าธรรมทั้งปวง สันโต ก็เป็นผู้สงบระงับถึงซึ่งวิมุตติธรรมด้วยประการฉนี้ ปัจฉิมเทศนานี้เป็นคำสำคัญแท้ ทำให้ผู้พิจารณารู้แจ้งถึงที่สุด พระองค์จึงได้ปิดโอษฐ์แต่เพียงนี้ พระธรรมเทศนาในสามกาลนี้ ย่อมมีความสำคัญเหนือความสำคัญในทุกๆกาล ปฐมเทศนาก็เล็งถึงวิมุตติธรรม มัชฌิมเทศนาก็เล็งถึงวิมุตติธรรม ปัจฉิมเทศนาก็เล็งถึงวิมุตติธรรม รวมทั้งสามกาล ล้วนแต่เล็งถึงวิมุตติธรรมทั้งสิ้นด้วยประการฉนี้